สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับครูอาร์มี่อีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็ จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะก่อนอื่นกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ สนใจในคลิปของผมนะครับแล้วก็สนใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูด นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ส่งเข้ามาถามนะครับ ถามว่า เขาเคยได้ยินมาว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย มันจะต้องนั่งสมาธิด้วย อ่าต้องนั่งสมาธิแล้วนั่งสมาธิ จริงไหมต้องนั่งสมาธิยังไงแล้วนั่งสมาธิแบบพุทธ แบบนั่งแล้วจนบรรลุ หรือเปล่าหรือแบบไหน เดี๋ยวนี้ผมจะมาตอบคำถามกัน นะครับ ก็ กฎแรงดึงดูดนะครับหรือ law of attraction เนี่ยนะครับเขาก็ มันมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกับการฝึกสมาธินะครับการฝึกสมาธิเนี่ยไม่ได้หมายถึงการฝึกสมาธิแบบพระหรือแบบชาวพุทธของเราเสมอไปแต่แบบชาวพุทธได้ไหมก็ได้เพราะจริงๆมันมีเป้าหมายเดียวกัน คือฝึกจิตนะฝึกจิตให้มันสงบ ส่วนจะฝึกแล้วจะบรรลุ อ่า มี มีอะไรอ่ะมีพลังอภินิหารหรือว่าจะขึ้นนิพพานหรืออย่างเงี้ย ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะเป็นคนละทางนึกออกไหมครับเหมือนกับ เริ่มการนั่งสมาธิเนี่ยเริ่มไปเริ่มไปทิศเดียวกันแต่พอเกิดสมาธิจิตสงบแล้วเนี่ยมันก็จะมีทางแยกต่างๆเหมือนในทางพุทธเองนะครับพอเริ่ม จิตสงบแล้ว ก็จะมีทางแยกเป็นฝึกแบบกสิณแบบเพ่งหรือฝึกแบบนึกภาพฝึกแบบนึกลมหายใจไหมครับก็มีทางแยกเช่นกัน อันนี้เนี่ยก็มีทางแยกเช่นกันนะครับในการฝึกสมาธิอันนี้นะครับส่วนมากนะ อ่าเอาแบบวิธีผมก็แล้วกัน ผมก็จะนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเพื่ออะไรเพื่อให้จิตใจมันสงบมันไม่คิดฟุ้งซ่าน แล้วก็เพ่งพอเกิดสมาธิแล้วเนี่ย เราเราก็จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มรู้ตัวแล้วเราก็จะเพ่งในสิ่งที่เราต้องการ นึกภาพว่าเราได้สิ่งนั้นแล้ว เหมือนในคลิปที่ผ่านมาไหมครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าภายในสิ้นปีนี้เราต้องได้เงินหนึ่งล้านบาท อ่าอยู่ๆจะไปคิดปุ๊บเลยมันจะฟุ้งซ่านมันมันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้วิธีการนั่งสมาธิ นั่งโดยอาจจะนึกถึงลมลมหายใจแบบชาวพุทธของเราก็ได้นึกถึงลมหายใจเข้าออกเข้าออกพอมันเริ่มเริ่มนิ่งๆ นะครับเริ่มเริ่มนิ่งๆนี่หมายถึงว่าคือคือ ผมว่าทุกคนนะครับพอนั่งสมาธิเริ่มเริ่มนั่งสมาธิใหม่ๆเนี่ยลมหายใจ มันมันรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกจริงๆแหละนะครับเข้า ออกเข้าออกสักพักไปคิดเรื่องอื่นใช่ไหม เข้าออก เอ๊ะ เดี๋ยว คืนนี้มีบอลนี่หว่า เอ๊ะ เอ้ย ไม่ได้ อ่ะ พอรู้ตัวปุ๊บ ดึงกลับมา เข้าออก เข้าออก โอ้ย พรุ่งนี้มี มีนำเสนองาน โอ้ รู้ตัวเข้าออก เนี่ยครับ นั่งไปสักพักหนึ่ง จนมัน จนมันไม่ค่อยคิดฟุ้งซ่านออกไปทางอื่นแล้ว มันจับแต่ลมหายใจได้สักพักใหญ่ๆแล้ว โดยที่ไม่คิดอย่างอื่นเนี่ย โอเค เราเริ่มมีสมาธิแล้ว พอเริ่มมีสมาธิแบบนั้นแล้ว ผมก็จะไปจินตนาการภาพ ภาพที่ผมมีเงิน หนึ่งล้านบาท ภาพคือผมได้รับเงิน หนึ่งล้านบาทเข้ามาในบัญชีเลย ผมไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันจะมาจากไหน แต่มีเงินเข้ามาแล้ว แล้วผมเอา เอานำ นำเงินนั้นไปแบ่งให้พ่อให้แม่ แบ่งไปทำบุญ แบ่งไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ แบ่งไปลงทุน หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นึกภาพที่เราได้และได้แล้วแน่ๆแล้ว แล้วเราเอา เอาไปใช้อะไรบ้าง ความคิดอันนั้นจะทรง จะทรงพลังมากๆ นั่นเองนะครับ จะทรงพลังมากๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ง่ายๆเลยนะครับ การนั่งสมาธิเนี่ย <coughs> ไม่ใช่ว่าจะนั่งเพื่อต้องบรรลุอะไร แต่นั่งเพื่อให้จิตเราสงบ ถ้าเราอยู่กับตัวเอง ไม่คิดวอกแวกเรื่องอื่น แล้วเราจะมีพลังโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมาตามกฎแรงดึงดูดนะครับ นอกเหนือจากนั้นจะมีอะไรอีก ผมสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ การฝึกสมาธิเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเสริมสร้างให้เรามีสตินะ เสริมสร้างให้มีสตินะครับ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าใครติดตามคลิปผมเมื่อคลิปที่แล้วผมบอกไว้ข้อหนึ่งเลย คือเราต้องมีความคิดบวกอยู่เสมอ สร้างแรงสั่นสะเทือนที่มันเป็นบวก คิดแต่เรื่องบวก เรื่องดีมีความสุข อ่า นะครับ คิดแต่เรื่องดีๆเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีสติอยู่กับตัว เราจะรู้ตัวว่าตอนนี้เราคิดเรื่องดี <coughs> ขออภัยนะครับ คิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอยู่ พอรู้ตัว เอ้ย เผลอไปคิดลบ เอ๊ะ คิดลบเช่นอะไรดี อืม เอ๊ะ คนนั้นใส่ไม่ดี คนนั้นอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ มันอาจจะมี อาจจะแอบคิด พอเราฝึกสติบ่อยๆ ฝึกสมาธิบ่อยๆ เรามีสติ อ๋อ รู้ตัวดึงกลับมา คิดเรื่องอื่นที่มันมีความสุข <coughs> แบบนี้ครับ เราก็จะทรงอารมณ์ของเรา ทรงความถี่ของเราไว้ในความถี่ที่ดีได้นะครับ อย่างที่สองคือเราก็สามารถควบคุมความคิดของเราได้นะครับ ก็อย่างเช่นบางทีเนี่ย เรา เราคิดว่าเราอยากได้อย่างนี้ เช่น ไม่ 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 ไม่ใช่อยากได้ขออภัย เราได้แบบนี้มาแล้ว เช่นมีเงิน หนึ่งล้านบาท แต่พักหนึ่งคิด เอ๊ะ หรือสองล้านดีวะ เออ สองล้านมันก็น่าจะซื้อของได้เยอะ เอ้ย ไม่เอา ล้านเดียว ล้านเดียว เอ๊ะ แต่สักหกล้านนี่มันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะ มั่วไปหมดแล้วนะครับ ความคิดเรามั่วสับสนไปหมดเลยนะครับ กฎแรงดึงดูดเนี่ย เราต้อง <coughs> มุ่งมั่นกับความคิด ต้องต้องการอะไรอยากได้อะไรและคิดว่าอยากและคิดว่าได้อย่างนั้นมุ่งมั่นกับมันจนมันได้แล้วเดี๋ยวค่อยพัฒนาเป้าหมายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นอย่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับมีเคยมีคำสอนไว้ว่าจริงๆเราเนี่ย <coughs> เราเกิดลงมาเนี่ยครับจักรวาลเนี่ย จะสนับสนุนเราอยู่เสมอ แต่พอเราคิดจะอย่างได้อย่างนี้ทำอย่างนี้ได้อย่างนี้จักรวาลจะให้ละก็เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจอีกจักรวาลก็เอาเอามาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนอีกโอ้ไม่ให้มันแล้ว <laughs> น่ารำคาญใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องมุ่งมั่นนั่นเอง นะครับแล้วก็มันก็จะการฝึกสมาธิเนี่ยก็จะทำให้เรา เหมือนว่าไงพอเราสงบแล้วเนี่ย เราก็จะคิดบวกเสมอ จะคิดบวกเสมอคิดในสิ่งที่ดีเสมอ อยากช่วยเหลือคนอื่นอ่าคิดในแง่ดีกับคนนั้นอะไรประมาณเนี้ยความโกรธจะลดลง นะครับพอความโกรธลดลงนะครับเราก็จะอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันดีๆอยู่เสมอนั่นเอง อืมนะสมาธิช่วยได้นะครับแล้วเราก็จะไม่เครียดไม่วิตกกังวลอะไรง่ายๆขนาดนั้น นะครับบางทีเนี่ย <coughs> ยกตัวอย่างไงดี ในเรื่องเดียวกัน ส่วนมากคนเขาจะคิดลบว่าระวังมันจะเป็นอย่างนั้นนะระวังจะเป็นอย่างนั้นนะอ่าแต่เราอ่ะจะคิดในอีกมุมหนึ่งว่า เอ๊ะเขาได้อย่างนั้นนี่เขาได้อย่างนี้ดีมากเลยยินดีกับเขาจังเลยเห็นไหมนึกออกไหมครับมันต่างกันเลยอ้าวยกยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า มีคนคนหนึ่งในที่ทำงานเราเนี่ย ไม่ชอบเรามากเลยไม่ถูกกันมาตั้งแต่สมัยก่อนก็แล้วกันไม่ถูกกันมาเลยนะไม่ว่าจะไม่ถูกกันด้วย ความคิดเห็นส่วนตัวหรือการทำงานก็แล้วแต่ มีวันหนึ่งเขาได้โปรโมทโปรโมทเป็นผู้จัดการ อ่าถ้าอารมณ์เราสมัยก่อนหรือคนทั่วๆไป ถ้าไม่อิจฉาก็ต้อง เฮ้ยมัน มันต้องยัดเงินใต้โต๊ะหรือมันต้องใช้แบบ วิธีการที่ อะไรอ่ะ ให้แบบเจ้านายเห็นใจแน่ๆเลย โหมันมันมันต้องไม่ ไม่เล่นแบบ ไม่เล่นสุจริตอ่ะแน่นอนเลยไอ้เนี่ยอ่าใช่ไหม แต่ถ้าเราฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่เราจะรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วไปเรื่อยๆมันซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆนะผมเองก็เป็นนะครับเมื่อก่อนผมผมก็คิดในแง่ลบเนี่ยไอ้นี่ ไม่จริงอ่ะเวอร์ฟลุกบ้าว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมกลับคิดว่าเออ เก่งเก่งจังเลยเนาะ โชคดีจังหรือเก่งจังเลย อืมแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวเราทำอย่างนี้มั่งเออเราให้มันเก่งเหมือนเขามั่งดีกว่า หรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับความคิดมันจะเปลี่ยนไปคนละคนละทิศคนละทางเลย นั่นเกิดจากสติของเรา นะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ไอเนี่ยคือสิ่งดีไอเนี่ยคือสิ่งไม่ดี แต่ถ้าเราไม่มีสติจับเอาไว้เราจะปล่อยจิตไปกับสิ่งไม่ดีไปเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเรามีสติจับ จับเอาไว้เนี่ยเราคิดในสิ่งไม่ดีคิดจะทำในสิ่งไม่ดีปุ๊บเรามีสติปุ๊บเราดึงกลับมาไม่เอาดีกว่าคิดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีดีกว่า นี่แหละครับนี่คือเป็น ความเกี่ยวเนื่องกันนะครับของกฎแรงดึงดูดกับการฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิเนี่ยย้ำนะสรุปอีกทีนึงก็คือความการฝึกสมาธิเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่ง หนทางที่จะฝึกกฎแรงดึงดูด แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีสติอยู่กับตัวเอง มีสติมีความคิดที่ดีมีจิตใจที่สงบนั่นเอง สำหรับบางคนนะ ไม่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 ชอบนั่งสมาธินะครับหรือบางคนนับถือศาสนาอื่นไม่อยากนั่งสมาธิเขาก็มีวิธีฝึกสมาธิของเขาเองแบบนั้นก็ได้เหมือนกันการฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องมานั่งขวาทับซ้ายแล้วนั่ง ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวนะครับแต่ละท่านแต่ละความเชื่อก็มีการฝึกสมาธิแตกต่างกัน ทั้งหมดมันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือความสงบความมีสติอยู่กับตัว นะครับดังนั้นฝึกแบบไหนก็ได้ นะครับบางคนนั่งขัดสมาธิไม่ถนัดอยากนั่งพิงห้อยขามือเนี่ยไม่ต้องขวาทับซ้ายก็ได้นะมือก็วางบนบนตักเอาอยากลืมตาดูก็ได้หรืออยากจะหลับตาก็ได้บางคนลืมตาแล้วมันทุกอย่างมันวุ่นวายมันไม่เป็นสมาธิสักทีก็หลับตา บางคนแบบ บ้านอาจจะอยู่ริมแม่น้ำ ริมทะเลบรรยากาศมันนิ่งๆสงบสงบลืมตาดูต้นไม้ ลืมตาดูท้องฟ้า แบบนี้ก็ได้ก็ฝึกสมาธิได้มองดูท้องฟ้าไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรมองว่าเนี่ยท้องฟ้าสีฟ้า มองไปเรื่อยๆแค่นี้ก็ฝึกสมาธิได้แล้ว พอมันเกิดเกิดความนิ่งแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาความนิ่งนั้นนึกถึงความสำเร็จหลังจากที่เราได้กฎแรงดึงสำเร็จในกฎแรงดึงดูดแล้วอ่าเช่นเหมือนอย่างตัวอย่างที่แล้วคือได้เงินหนึ่งล้านบาทแล้ว มองเออเช่นนะมองท้องฟ้าปุ๊บฟ้าสีฟ้าไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งได้คิดอย่างอื่นวอกแวกแล้วก็คิดภาพปุ๊บมา มีเงินเข้ามาในบัญชีเราล้านหนึ่ง นี่เราเอาไปทำบุญนะเราให้พ่อแม่เรา เราเอาไปซื้อกระเป๋าที่เราชอบ เอาไปเที่ยว เกาหลีอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันจะเกิดพลังมากเลยเพราะเรามีสตินั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นการตอบคำถามเพื่อนๆเนาะที่สงสัยเรื่องกฎแรงดึงดูดกับการฝึกสมาธิมานะครับ ก็หวังว่าจะชอบใจนะครับ หรือถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือติชมนะครับ ก็ผมน้อมรับไว้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะนำมาปรับปรุงให้เพื่อนๆอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ กราบ ขอกำลังใจเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลย อีกหลายตัวอย่างเลย ที่ผมอยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ